สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ อ่าวหินวงนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ใต้น้ำก็ถือว่าเด็ด นั่นน้องปลาสีเหลือง
62 and 55, yeah. I want you right by my side, yeah. Kissing, touching lips tonight.
ว้าว เจออะไรอ่ะ เจอปลากระเบนด้วยทุกคนตื่นเต้นมาก
I feel you all. We get into the bed, let me help you take it off.
นี่ทุกคนเจอปลาอะไรก็ไม่รู้เป็นฝูงเลย สีดำทั้งแก๊ง ดูเป็นแบบแก๊งสเตอร์มากๆ สวยจ้า
In my stomach getting deeper and deeper. Skin touch.